สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาไปชมสวนเนาะ ว่าของเฮามีหยังแน่มีหลายอย่างเนาะมีพริกมีผักหอมเดี๋ยวยายแก้วพาไป
มีกันสั่นอยู่ละมาแล้วบัด
เนี่ยผักหอมได้กินตลอดเลย แต่ว่า หอมเลยนั่นอยากเปื่อยแล้วเปื่อยเรื่องกระถางนึงแล้ว ตัวนี้ก็เริ่มเปื่อยเนาะ แต่ แต่ว่าตัวนี้ก็ได้กินคือเก่านะ เราก็กินนี่ประจำฮอด เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าพุ่นละพี่น้องกินไปเรื่อยๆ ไปมาพาชมสวนเขาเนาะสวนเขามีหลายอย่างเนาะ นี่ผักหอมเขาก็หลายกระถางกินบ่ไหวดอกพี่น้องเปีย เต็มหนึ่ง ผักกะเพราผักอย่างมีเบิดดอกไม้ดอกไหลมีเบิดเนาะ ซุมนี้เพิ่นก็เริ่ม มันฝนเล็ง ซุมนี้เริ่มเปื่อยแล้ว พาไปส้มมะละกอหดน้ำปุ๋ย ปุ๋ยเราเฮาผลิตขึ้นเองเนาะเฮา เอาน้ำมักปุ๋ยที่ยายแก้วมัก เอามาหดเนี่ยผักก็ได้กินอยู่พี่น้องก็ เปื่อยแน่ย่างแน่เนาะก็ได้กินอยู่ ผักหน้าฝนก็ยากจังหน่อยนี่ยายแก้วก็เจ็บไปกินซุมื้อเนาะ มันก็เปื่อยแน่ก็เหลือแน่ แมงไม้ส่วนมากสิเป็นแมงไม้รบกวนเพิ่นที่เพิ่นยก ดอกไม้ยายแก้วมีซุหมอ เบียงเบียนแมงแมงมันไปอีก รบกวนผักเนาะ ผักยายแก้วก็ได้กินอยู่ ไป มาเบิ่งผลงานมะละกอเอาน้ำปุ๋ยรด มือที่ไทยเบิ่งพี่น้อง ที่ยายแก้วมาไทย เนี่ยเห็นบ่เริ่มใหญ่เริ่มเจริญเติบโตเลยพี่น้องนะ มะละกอรดน้ำปุ๋ยหมักเราทำเอง เนาะ ปีนี้สิได้ ได้กินหลายได้ขายหลายพี่น้อง ต้นปีกายนี่แหละเนี่ย นี่ต้นที่สองเนาะยายแก้วหดน้ำปุ๋ยไปเนาะ นะต้นที่สอง เพิ่นจะเป็นคนละพันธุ์กับต้นนั้น ต้นนั้นจะเป็นพันธุ์ก้านแหล่เนาะเป็น ดำเนินแต่ว่าเราปลูกจากใน อันนี้ แก้วมันพันธุ์หยังพี่น้อง <coughs> เพราะว่ายายแก้วเอาใน มาหรือเอาใส่ปนกันเนาะ หวาน ผลผลิตเฮาก็เริ่มได้ผลแล้ว <coughs> นี่ก็ <coughs> เกิดผักเบี้ยผักคะน้าเกิดแล้ว สอนแต่พริกพี่น้องเอ้ยหดปุ๋ยไปแล้ว หมากย่างดกคือเก่าเก็บกินซุมื้อย่างดกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ได้ผลเด้อปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำของยายแก้วผลิตขึ้นมาเองเนาะ ผลิตเองใช้เอง เพิ่นเพิ่นมาเอาต่อออกไปให้แล้วเนาะ นะ มื้อนี้ยายแก้วก็สิเก็บอีกนี่เห็นบ่บักพริกยายแก้ว ดกคัก เป็นพริกขี้นกเนาะ ตัวนี้กระดกนี่ เห็นบ่นี่ รดน้ำปุ๋ยไปแล้ว ดกพี่น้อง บูดบ่อยาก แต่พันธุ์นี่สิหน่วยน้อยพี่น้องหอม พันธุ์หอมเนาะ นี่มันเป็น อันนี้ก็ปลูกไม้อันนี้ปลูกไม้ปลูกปีนี้เนาะ ก็เป็นหมากคือกันนี่ก็ปลูกไม้นี่ แล้วแกรดน้ำปุ๋ยไป อันนี้เป็นต้นเก่าแต่ปีกายนี่นี่นะ เก็บกินซุมื้อนี่ หมากดกพี่น้อง อันนี้ก็ปลูกไม้นี่กำลังหมาก นะ ปลูกไม้ ต้นสูงเพราะว่าน้ำถึงเนาะ น้ำถึงสีงามเนาะ เดี๋ยวไปทางนั้นมองเพิ่นเอาตอ อยู่นี่มีทั้งตอทั้งมิ่มเลยพี่น้อง ปุ่นหมักละมุดยายแก้วก็ได้ มีทุกอย่างปุ่นอ่ะผักชีใบเลื่อยว่า ว่าห้างมิ่มบักไก่หนึ่งพี่น้องปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะ จานมันตอด <laughs> ปุ่นอ่ะ ผักชีใบเลื่อยยายแก้วเบิ่งดูปุ่นอ่ะ งามบ่พี่น้องเอาปุ๋ยน้ำมาหดเด้อนี่ปุ่นอ่ะ ผู้ใดอยากได้แนวก็มาเอาเด้อปุ่นอ่ะในมัน ปุ่นอ่ะ ปุ่นอ่ะงามบ่พี่น้องใบเลยก็ได้ ผักชีใบเลื่อยเนาะ ไปทางตัวตอดเจ้าของก่อน <laughs> เพิ่นมาเอาให้แล้วเอาออกไปแล้วซั่น ปุ่นเบิ่งพริก สองปี พริกอันจินดาสองปีเด่น ของยายแก้ว Family เนาะ เนี่ยดกบ่พี่น้อง ปุ่นน่ะเบิ่งหมากมัน ดกขนาดเจ็บซุมือปุ่น เป็นจิมจิมอยู่ปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะ ต้นบักง่ายน้องพี่น้องมึงน่ะต้นเดียวเด้นี่ ปุ่นยายแก้วมาเก็บ ต้นเดียว ได้สองปีแล้วนี่ พริกจินดายายแก้วปลูก ตะกี้ ท่านผู้ชมเสียนยกยายแก้วปลูกบักทั่วฟักยาวยายแก้วจะปลูกบักพริกจินดาอยู่ใต้ ข้างบักทั่วเนาะบัดนี้ม้างข้างบักทั่วออก มันก็เลยพุ่มใหญ่มันบ่มีแนวบังมันพุ่มใหญ่ บัดนี้ยายแก้วมาเฮ็ด อัน แปลงผักใส่เนาะ แต่ปลูกผักบ่ได้ดูแลหรือบ่ได้กิน มื้อใดว่างพุ่นละ บ่ได้กินเนาะก็เลยปล่อยให้พริกเพิ่นงามเลยนั่น นี่ต่อเมี่ยนยายแก้วอยู่ตรงนี้แหละนี่ ยายแก้วมาตัดผักจะโอ้ยยังมีต่ออยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวยังมีแม่มันบินมาอยู่โอ้ยบ่กล้า อืม <laughs> พูดน่ะแม่มันยังนำมาอยู่ <laughs> ห่วยเขาเจ้ามาเอาไปจังใดมันคือยังอยู่ <laughs> ต้นต้นต้นหนึ่งต้นนั้นยายแก้วบ่ได้หดน้ำปุ๋ยพี่น้อง มันอยู่ในพุ่นเนาะเลยบ่ได้หดมื้อนั้นเดี๋ยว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 มาหดใหม่นี่เป็นหมากใหม่พี่น้องต้น เพิ่นอยู่ในโฮมเพิ่นเลยยืดขึ้นเนาะเดี๋ยวเสียน้ำปุ๋ยมาหด หดแค่สองต้นนั่นเนาะ ต้นนี้บ่ได้หด นั่นแหละส่วนยายแก้ว Family ที่มีหลากหลายมีละมุด มีมะละกอมีพริก ส่วนมากละมุด สิบต้นแต่ว่าตายไปแล้วสอง ก็เหลืออยู่ แปดต้นเนาะ ปลูกไว้ให้ ลูกชายกินเนาะเฮากระเฒ่าแล้ว จักหน่อยเฮากระเบิดอายุไขนี่ อันนี้คือหดน้ำปุ๋ยแล้ว ตัวนั้นบ่ได้หดเพราะว่ามัน มันอยู่ในเนาะเดี๋ยวสิ ทำคลิปหดให้เบิ่งเนาะ ต่อยัง บินเบิงเบิงอยู่พี่น้องเอา สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย